โจทย์ข้อ 14นะโจทย์ข้อ 14 เป็นเรื่องดอกเบี้ยทบต้น นะเขาบอกว่าธนาคารแห่งหนึ่งมีการคิดอัตราดอกเบี้ยดังนี้นะ เขาบอกว่าถ้าฝากเงินไม่เกิน 20,000นะธนาคารจะให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย 6% ต่อปีทบต้นทุกเดือน แต่ถ้าฝากเงินมากกว่า 20,000 เนี่ยส่วนที่เกินกว่า 20,000 ไปเนี่ยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้ 1.2% ต่อปีทบต้นทุกเดือนเดี๋ยวนี้มีบัญชีแบบนี้เยอะเนาะคือเป็นคล้ายๆกับอัตราไม่เท่ากันนึกออกปะแบบเอ้ย 20,000 บาทแรกได้ดอกเบี้ยเท่านี้ถ้าเกินกว่านี้ไอ้ส่วนที่เกินได้ดอกเบี้ยเท่านั้นเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยมีลักษณะแบบนี้บ่อยๆนะดอกเบี้ยที่เป็นบัญชีธนาคารนะเดี๋ยวนี้เขาคิดดอกเบี้ยกันแบบนี้ในหลายๆบัญชีเนาะส่วนแรกเขาจะให้ดอกเบี้ยเยอะนะส่วนหลังๆเขาอาจจะให้ดอกเบี้ยน้อยหน่อยอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะใกล้เคียงความเป็นจริงแต่โจทย์ข้อนี้มีปัญหานิดนึง นะก็คือเขาบอกว่าโบฝากเงิน 50,000 กับธนาคารแห่งนี้หลังผ่านไป6เดือนเขาถามว่าโบจะมีเงินฝากเท่ากับข้อใด ดังนั้นพี่เอาเงินของโบมาแยกก่อน เงินของโบตอนนี้โบฝาก 50,000 บาทแต่ว่าตอนนี้เงินของโบจะถูกแยกเป็น2ส่วนในการคิดดอกถูกไหมเพราะเขาบอกว่าฝากถ้าไม่เกิน 20,000 เนี่ยนะส่วนที่ไม่เกิน 20,000 เนี่ยนะ จะคิดดอกเบี้ย rate นี้ถูกไหมจะคิดดอกเบี้ย rate 6% แปลว่า 20,000 ของโบเนี่ยนะจะถูกคิดดอกเบี้ยที่ rate 6% ต่อปี นะแล้วก็ทบทุกเดือนทบทุก เดือน ในขณะที่ตอนนี้มันมีส่วนที่เกินไปเท่าไหร่ ส่วนที่เกินไปก็มี 30,000 ถูกปะหมายถึงว่าส่วนที่เกินจาก 20,000 ไป มันก็จะเกินอยู่ทั้งหมด 30,000 ถูกไหมส่วนนี้จะได้ดอกเบี้ยน้อยหน่อยคือ 1.2% ต่อปี แต่ก็ยังทบให้ทุกเดือนเหมือนกัน โจทย์ข้อนี้พี่บอกว่ามีปัญหาคำว่ามีปัญหา ของพี่คืออะไรนี่ไงปัญหาก็คือว่าตอนนี้เงินมันมี2ขยักแต่เขาดันทบต้นให้เราทุกเดือน นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายังไม่ต้องคิดไปไกลเอาเดือนแรกก็พอพี่คิดแค่เดือนแรกก็พอ เดือนแรกนะตัวนี้จะได้ดอกเบี้ย พี่คิดไว้ละมั่วมั่วมาแล้วกันเป็นว่าพี่มั่วแล้วกันสมมุติว่าได้ดอกเบี้ย100สมมตินะการทบต้นดอกเบี้ยเป็น100แปลว่าเดือนแรกอะธนาคารอะเพราะว่าเขาทบทุกเดือนถูกไหมแปลว่าธนาคารเขาจะใส่เงินให้เรา100 บาทตอนครบ1เดือนแปลว่าเงินในบัญชีนี้เงินในส่วนสีเขียวของน้องอะจะมีเท่าไหร่20100ถูกไหมอันนี้คือเขาจะบวกให้100 บาท เมื่อเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ผ่านไป1เดือน ถูกไหม น้องเห็นอะไรตรงนี้ไหมเงินต้นเราเปลี่ยนเห็นไหม ถูกไหม ตัวเนี้ย100 บาทที่ได้มามันคือส่วนที่เกินจาก 20,000 แล้วถูกไหมดังนั้นตัว100 บาทอ่ะมันเหมือนจะเด้งไปอยู่ตรงนี้แทนถูกไหมในเดือนที่2นะในเดือนจากเดือนที่2อ่ะพูดง่ายๆ จากเดือนที่2เนี่ยอันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยของที่เป็นสีน้ำเงินถูกไหม100เนี่ยบวกให้ดิบๆเลยสีน้ำเงินเนี่ยได้เท่าไหร่ไม่รู้พี่ขอมั่วนะย้ำว่าอันนี้พี่มั่วนะย้ำว่ามั่วนะตัวนี้เวลาเราคิดดอกเบี้ยทบต้นอ่ะสมมุติว่ามันบวก50 บาท อันนี้คือบวก50 บาทอันนี้มั่วนะย้ำว่าพี่มั่ว มันก็จะมีส่วน100ตัวเนี้ยไปทบด้วยนึกออกไหมแต่จริงๆอ่ะถ้าเราคิดด้วยจุดประสงค์ของข้อนี้หรือว่าสูตรของเราที่เขาให้สอนเรามานี่นะมันจะเป็นการคิดแค่สีน้ำเงินนึกออกไหมตอนนี้ ดอกเบี้ยของสีน้ำเงินทบมาแล้วมันได้30050นึกออกไหมและ ทบต่อไปเขาก็จะเอาเงินจากเงินต้นจากตัวนี้ไปทบต่อบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่มันจะมากกว่า50แบบพี่มั่วว่าเป็น60 บาทนึกออกไหมมันจะเป็นการคิดแค่สีน้ำเงินตัวนี้แต่น้องนึกภาพสีเขียวตอนนี้มันเป็นส่วนที่เกิน 20,000 แล้วถูกไหมเกินมาเท่าไหร่เกินมา100ไอ้100ตัวนี้มันจะต้องเด้งเข้ามา เป็นส่วนนี้ด้วยถูกป่ะเด้งเข้ามาใส่สีน้ำเงินนี้ด้วยถูกไหมดังนั้นจริงๆตัวแรกอะนอกจากบวกดอกของตัวเองอะมันยังต้องบวกดอกเบี้ยของสีเขียวเข้าไปด้วยเพราะ100นี่เป็นส่วนที่เกิน 20,000 มาเหมือนกันดังนั้นตัวนี้มันจะเป็น30150ดังนั้นถ้าเราใช้สูตรของเขาในการหาตามปกติเนี่ยข้อนี้มันจะไม่มีคำข้อนี้มันจะเป็นคำตอบที่ผิดเพราะว่ามันไม่รวม นี่ก้อนนี้100 บาทเนี่ย จากดอกเบี้ยของสีเขียวถูกไหมเพราะ100 บาทตอนนี้เกิน 20,000 ไม่เกินแล้วถูกไหมไอ้ดอกเบี้ยที่เราได้มันจะต้องถูกโยนมากระปุกนี้ถูกไหม ดังนั้นตัวนี้เขาไม่ได้คิดส่วนนี้ด้วยดังนั้นจริงๆถ้าเราคิดตามหลักจริงๆข้อนี้จะไม่มีคำตอบนะแต่เราไปตามจุดประสงค์ของเขาแล้วกันนะไปตามจุดประสงค์ของเขาก็คือเขาไม่คิดตัวนี้เลย นึกออกไหมเขาไม่เอาตัวนี้มาทบ ซึ่งมันก็ผิดตามหลักเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรทบทุกเดือนถูกไหมเพราะการทบมันก็คือเข้ามาในบัญชีแล้วพอเข้ามาในบัญชีจาก 20,000 ตอนนี้มันกลายเป็น 20,100 อ่ะสำหรับส่วนสีเขียวอะถูกไหมตัวนี้มันก็ต้องถูกทบไปยังตัวนี้เหมือนกันแต่การคิดของเราเดี๋ยวจะไม่คิดส่วนนี้นะคือแยกคิดของใครของมันเลยสีเขียวก็คิดส่วนของสีเขียวสีน้ำเงินก็คิดส่วนของสีน้ำเงินแล้วเดี๋ยวเอามารวมกัน นะแต่พี่บอกเลยว่าโจทย์ข้อนี้มันไม่ดีเท่าไหร่พี่ก็ไม่อยากไปฟันธงว่าผิดเป๊ะๆขนาดนั้นนะแต่ว่า เอาเป็นว่ามัน ไม่ได้ทบส่วนนี้เข้าไปแล้วกันนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาอาจหรือไม่งั้นเขาอาจจะต้องเพิ่มเงื่อนไขเข้ามานะเขาอาจจะต้องระบุตัวนี้เลยว่าส่วนเงินต้นอย่างเงี้ยนึกออกไหมเงินต้นคือนับแค่เฉพาะเงินฝากก้อนแรกเงินต้นนับเฉพาะ เงินฝากครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาจะต้องเพิ่มตัวนี้ นึกออกไหมคือไม่รวมดอกอะไม่รวมดอกของสีเขียวเนี่ยที่ทบไปหานะเอาเงินต้นเฉพาะที่ดิบๆเลยที่สำหรับตอนฝากครั้งแรกเท่านั้นอย่างเงี้ยโอเคนึกออกไหมแต่มันก็ไม่ได้เพราะตัวนี้มันก็มีการทบดอกอะนึกออกไหมดังนั้นจริงๆพี่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาคิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโอเคอะเราไปกันต่อนะเราก็คิดตามที่เขาอยากให้เราคิดนี่แหละ ทีนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นหลักเดิมก็คือว่าโบฝาก 50,000 50,000 นี้จะถูกแยกคิดเป็น2กลุ่มนะถูกแยกคิดเป็น2ขยักขยักแรกคือส่วนที่มันเป็น 20,000 อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่มันเป็นเงิน 30,000 ไปสู่ดอกเบี้ยทบต้นก่อนเลยสูตรดอกเบี้ยทบต้นนะพี่ขออนุญาตใช้สูตรเดียวเลยสูตรเดียวนะ ดอกเบี้ยทบต้นก็คือ A เท่ากับ1บวก I เอ้ยโทษลืม P P คูณกับ1บวก I ยกกำลัง n ขอใช้สูตรนี้สูตรเดียวทั้งหมดเลยนะ ตัว A ตัวนี้คืออะไรตัว A ตัวนี้คือเงินรวม นะ A ตัวนี้คือเงินรวม P ตัวนี้คือเงินต้น แต่พี่มีข้อแม้นิดนึงสูตรของพี่เนี่ยนะถ้าใครจะใช้ตัวเนี้ย ช่วยแปลงตัวนี้ให้เป็นดอก ต่อ งวด พี่ไม่เอาต่อปีพี่ไม่เอาต่อเดือนพี่ไม่เอาต่อไตรมาสไม่เอาต่ออะไรทั้งนั้นขอเป็นต่องวดดูว่าทบคำว่าต่องวดคือดูว่าทบทุกอะไรเราเอาเป็นดอกต่อนั้นนึกออกไหมทบทุกเดือนเราเอาทำเป็นดอกต่อเดือนทบทุกปีเราก็เอาดอกต่อปีทบทุกครึ่งปีเราก็เอาดอกต่อครึ่งปีทบทุกไตรมาสเราเอาดอกต่อไตรมาสนึกออกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นตัว n ตัวนี้เป็นจำนวนงวดนะจำนวนงวดคำว่าจำนวนงวดคือจำนวนครั้งที่จำนวน ครั้ง ที่ดอกเบี้ยทบต้นที่ดอก ทบต้น นะมันเหมือนกับว่าถ้าทบทุกเดือนน้องนึกภาพนะถ้าดอกเบี้ยทบทุกเดือนแปลว่าอะไรทุกๆเดือนมี SMS เงินเข้าดอกเบี้ยเข้าแล้วจ้านึกออกไหมผ่านเดือนแรกไปอ่ะสมมตินะผ่านไป1เดือน ก็มีดอกมี SMS เข้ามือถือน้องนะหรือไลน์เข้ามาในมือถือน้องว่าดอกเข้าแล้วจ้าดอกเข้าจ้านึกออกไหมดอกเข้ากี่บาทก็ว่าไปนะดอกเข้า5บาทนึกออกไหมเขาก็จะมี SMS มาบอกเรา อ่ะผ่านไปอีก1เดือนดอกเข้าแล้วจ้านะตัวนี้ก็มีดอกเข้าอีกกี่บาทก็ว่าไป6บาทก็ว่าไปนึกออกไหมดังนั้นตัวเนี้ย พี่อยากรู้ว่าดอกตัวนี้มันเข้าเรากี่ครั้งตัวนี้คือ n โอเคไหมดอกเด้งกี่ครั้งเนาะพี่จะชอบใช้คำว่าดอกเด้งเนาะดอกเด้งเข้าบัญชีเนี่ยกี่ครั้งกี่เด้งก็ตามนั้น n ก็เป็นตามนั้นดอกเด้ง12ครั้งก็ n เท่ากับ12ดอกเด้ง24ครั้ง n ก็เป็น24พี่ขออนุญาตใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยนะไม่แยกเป็น kn อะไรนะมันวุ่นวายอ่ะนะพี่ชอบคิดแบบนี้มากกว่า เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูดังนั้นหน้าที่ของเราเงินรวมกับเงินต้นไม่มีปัญหามันเป็นตัวแปรเงินรวมที่เราเป็นคือตัวแปรที่เราจะหาเงินต้นเขาให้มาแล้วถูกไหมดังนั้นเรายังไม่ต้องทำอะไรกับ2ตัวนี้สิ่งที่พี่อยากรู้คือดอกต่องวด1ตัวนี้มาตามสูตรเสมอนะห้ามลืมด้วยนะ1ตัวนี้มันคือเหมือนกับแบบเงินต้นเราเลยนะถ้าน้องลืม1ตัวนี้พังเลยนะนึกออกไหมเงินต้นเราหายเลยนะเหลือแต่ดอกเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้1ตัวนี้ต้องมาตามสูตรเท่านั้นเลยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้กลับไปคิดก่อนคิดทีละขยักพี่คิดขยับซ้ายก่อนเอาเฉพาะ20,000แรกนี่ก่อน นะ20,000แรกตัวเนี้ย สีชมพูเนี่ย I จะเป็นเท่าไหร่ I จะเป็น6 ต่อ 6% ต่อปีพี่บอกแล้วพี่ไม่เอาต่ออะไรพี่ไม่ต้องการต่อปีพี่ต้องการต่องวดต่องวดคือต่อเดือน ถูกไหมตอนนี้ทบต้นทุกเดือนแปลว่าพี่ต้องการดอกต่ออะไรต่อเดือนอะ ต่อเดือนพี่ไม่อยากได้ต่อปีพี่ต้องการแปลงให้มันเป็นต่อเดือน ปีหนึ่งได้ 6% นะครึ่งปีได้ 3% ใช่ไหมอ่ะน้องก็เทียบมันจัดตายางไปว่าเดือนหนึ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆจับหาร12เลยถูกไหมนึกออกไหมนึกหรือนึกง่ายๆน้องนึกเอาเลขที่ง่ายๆก่อนนะถ้าบางคนงงปีหนึ่งสมมติว่าปีหนึ่งได้ 12% เดือนหนึ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยน้องคิดง่ายน้อง1%พี่ถามว่า ถ้าตัวปีหนึ่งได้ 12% เดือนหนึ่งได้ 1% จริงๆน้องทำอะไรมาน้องหาร12ถูกปะงั้นแปลว่าตัวนี้ถ้าปีหนึ่งมันได้ 6% เนี่ยเดือนหนึ่งก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์เดือนหนึ่งก็จะได้ 0.5% ถูกปะเดือนหนึ่งก็จะได้ 0.5% หนึ่งเดือน น้องจะได้ดอกเบี้ย 0.5% เนี่ยพี่อยากได้ตัวนี้โอเคไหมดังนั้นสิ่งที่เราจะไปใช้คือ 0.5% นะ I ของเราเป็น 0.5% I เท่ากับ 0.5% แต่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันยังใช้ไม่ได้นะพี่ไม่ชอบนะ ภาษาไทยของคำว่าเปอร์เซ็นต์มันคือร้อยละถูกปะร้อยละก็หารร้อยอ่ะใช่ไหมหารร้อยพี่ไม่เอาเป็นเปอร์เซ็นต์พี่อยากได้เป็นตัวเลขเลย ถูกไหมพี่ก็จับมันหารร้อยซะดังนั้นได้ออกมาเป็นอะไร 0.005 ถูกไหม 0.005 นะดังนั้นพี่ก็จะได้เป็น 0.005 ระวังศูนย์หายหรือศูนย์เกินนะคำตอบเปลี่ยนทันทีเลยนะดังนั้น i ของสีชมพูจะเป็น 0.005 พี่อยากได้ n ด้วยนะพี่อยากได้ n ด้วย n ของสีชมพูจะเป็นอะไร n ของสีชมพูคือทบต้นทุกเดือนผ่านไปกี่เดือนผ่านไป6เดือนถูกไหมเพราะตอนนี้โบฝากทั้งหมด6เดือน แปลว่ามันเกิดการทบต้นกี่ครั้ง ทุกๆสิ้นเดือนนะทุกๆการครบ1เดือนดอกเบี้ยจะเข้าตึ้งหนึ่งครั้งครบ1เดือนดอกเบี้ยเข้าเลยจ้าอีกหนึ่งครั้งครบ1เดือนดอกเบี้ยเด้งตึ้งเข้าอีกครั้งหนึ่งนึกออกไหมดังนั้นเงินจะเข้าเราทั้งหมดกี่ครั้งเข้า6ครั้งถูกไหมดังนั้นตัวนี้ n เท่ากับ6เลย ดอกเบี้ยของเราเข้าเรา6ครั้งสีชมพูจบแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเข้าสู่แล้วคิดทีเดียวนะพี่ขอสีน้ำเงินก่อน ตอนนี้กำลังอินกับการหาดอกเบี้ยจะได้เอาแบบทีเดียวเลย เขาบอกว่าถ้าส่วนที่เกิน 20,000 เนี่ยนะคือส่วนสีน้ำเงินคือส่วนนี้ถูกไหมเทียบไปก่อนนะส่วนสีชมพูคือส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยดอกไปใส่ทีเดียวนะตอนนี้พี่ขอคิดก้อนของสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินเนี่ย วัตถุดิบของเรา A กับ P มีแล้วไม่ใช่มีแล้ว A กำลังจะหา P เรามีแล้วถูกไหมแต่ว่า1บวก I อยากได้ I กับ N เหมือนเดิมถูกไหมอยากได้ I กับ N เหมือนเดิมพี่ต้องการดอกต่องวดตอนนี้ 1.2% ต่อปีนะทบต้นทุกเดือนทบทุกอะไรอยู่แล้วทุกเดือนแปลว่าพี่ต้องการดอกต่อเดือนอ่ะมันพี่อยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนอ่ะถูกไหมต่อเดือนเมื่อกี้เราทำไปแล้วหารอะไรหาร12ถูกไหมดังนั้นตัวนี้จะได้เป็น 0.1% นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ 0.1% แต่เมื่อกี้พี่บอกแล้วพี่ไม่อยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์ถูกปะดังนั้นตัวนี้หาร100อีกทีนะหาร100อีกทีเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น 0.001 ถูกไหม 0.001 ถูกไหมตัวนี้คือตัว i นะ ตัว i ของสีน้ำเงินจะเป็น 0.001 และ n ดอกเบี้ยจะเข้ากี่ครั้งสำหรับสีน้ำเงิน ทบต้นทุกเดือนเหมือนกันเลยนี่หว่าถูกป่ะทบทุกเดือนผ่านไปกี่เดือนผ่านไป6เดือนอะใช่ไหมผ่านไป6เดือนแปลว่าดอกเบี้ยก็จะเข้าทั้งหมด6ครั้งเนี่ยพอทุกๆเดือนเข้าตึ้งทุกๆเดือนเข้าตึ้งเวลาผ่านไป6เดือนจะมีกี่ตึ้งก็ต้อง6ตึ้งถูกป่ะ6เด้งนะดอกเบี้ยจะเด้ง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 เข้าเครื่องเราเนี่ย6ครั้ง จบแล้วพี่ได้วัตถุดิบครบทุกอย่างเอาไปใส่ในสูตรนี้ถูกไหมเอาไปใส่ในสูตรนี้เอาสีชมพูเข้าไปใส่ก่อนนะสีชมพูเงินต้นมันที่เอามาคิดคือเท่าไหร่ 20,000 ถูกไหม 20,000 แทนใน P นะ1บวก i กำลัง n เรามีแล้วถูกไหมดังนั้นตัวนี้ก็เป็น 20,000 ใช่ไหมคูณกับ1บวก i 1 i เป็น 0.005 บวกกับ1ก็เป็น 1.005 ยกกำลัง n คือ6ถูกไหมสีชมพูพี่ได้ละพักไว้ก่อนตัวนี้คือเงินรวมของสีชมพูละตัวนี้คือเงินรวมนะที่เราคิดออกมาได้เนี่ยตัวนี้คือเงินรวมของสีชมพูละแต่มันมีอีกขยักหนึ่งถูกป่ะมีอีกก้อนหนึ่งที่ถูกคิดหรือ process อีกแบบหนึ่งนะตัวนี้จะถูกคำนวณอีกแบบหนึ่งตัวนี้ที่เรากำลังคิดก็คือเงินรวมเหมือนกันนะ ถูกไหมแต่เป็นเงินรวมของอีกก้อนหนึ่งในบัญชีของเรานะตัวนี้ใส่ทุกอย่างเข้าไปในสูตรข้างบนเหมือนเดิมใครจำไม่ได้ก็กลับไปดูนะกลับขึ้นไปดูเองย้อนกลับไปดูเองนะดังนั้นตัวนี้เงินต้นเป็นเท่าไหร่ 30,000 เนี่ยคูณกับดอกเบี้ยอ่ะก็เป็น1บวก i ใช่ไหม1บวกด้วย 0.001 ก็เป็น 1.001 ยกกำลัง n คือยกกำลัง6ฟึบตัวนี้คือเงินรวมของก้อนสีน้ำเงินตัวนี้คือเงินรวมของก้อนสีชมพูแม้จะเป็นคนละก้อนแต่ตอนนี้ทั้งสองอยู่ในบัญชีเดียวกันถูกไหมดังนั้นเขาถามว่าผ่านไปแล้วว่าโบจะมีเงินเท่าไหร่เราก็เอาสองตัวนี้มาบวกกันถูกไหมเพราะอยู่ในบัญชีเดียวกันเพียงแต่สูตรการคิดดอกเบี้ยมันเป็นคนละสูตรก็เลยแยกคิดเป็นสองก้อนก้อนนี้แยกคิดอีกแบบหนึ่งถูกไหมแต่เงินจริงๆมันก็คือเท่าไหร่ในบัญชีก็คือ 50,000 แต่เขาแยกคิดว่า 20,000 นี้คิดแบบนี้ 20,000เนี่ยคิดสูตร A 20,000เนี่ยคิดด้วยสูตร B เราก็แยกคิดกันคนละสูตรสุดท้ายเรามาทำอะไรกันได้ผลลัพธ์ตัวนี้ได้เงินรวมดอกเบี้ยแล้วตัวนี้ได้เงินรวมดอกเบี้ยแล้วเราก็เอาทั้งสองมาบวกกันนะเพราะฉะนั้นถ้าบวกกันเสร็จน้องก็จะเห็นว่าตามนี้ของเรามันจะตรงกับข้ออะไรข้อ4ถูกไหมข้อ4นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบข้อ4ไป แต่อย่างที่พี่บอกข้อนี้จริงๆอ่ะโจทย์ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยจริงๆส่วนที่เกิน 20,000 เนี่ยนะมันเกินมาตั้งแต่เดือนแรกแล้วถูกไหมดังนั้นวิธีการคิดของสีน้ำเงินอ่ะไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันจะมีส่วนดอกเบี้ยที่เกินจากตัวเนี้ยตั้งแต่เดือนแรกแล้วแล้วไปทบอยู่ใน 30,000 นี้นะแต่เขาไม่ได้คิดส่วนนี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4ไปนะครับ นะผ่านไปสำหรับข้อ14นะครับ